นี่เราก็มาดูเครื่องสางใบนะครับ ลูกค้าใช้รถคูโบต้า27แรงสางตอนอ้อยเตี้ยนะครับ เนื้ออ้อยสูงประมาณ1 เมตรนะครับวันนี้ รถ27แรงเนี่ยเราใช้รอบเครื่องตีที่รอบประมาณ 1,200 นะครับ เกียร์ รถวิ่งอยู่ที่ เกียร์ 2L นะครับ ลองดูนะครับ